สวัสดีค่ะดิฉันนายเอ้ย นางสิริเองค่ะวันนี้ฉันแทนคุณบอสที่ยังมีอาการท้องไส้ปั่นป่วนอยู่ค่ะซึ่งในวันนี้ดิฉันจะมาสรุปข้อกำหนดใหม่ของ YouTube ประจำปี 2021 ค่ะสรุปได้ดังนี้ค่ะ YouTube ได้ส่งเมลมาหาเราเพราะว่า YouTube กำลังปรับปรุงข้อกำหนดหรือสร้างขึ้นมาเพิ่ม 3 ข้อ 1 คุณไม่สามารถถ่ายคลิปแล้วติดหน้าคนอื่นได้ 2 YouTube สามารถหาเงินจากคลิปเราได้แม้ไม่ได้อยู่ในโปรแกรม Partner YouTube
โอเคเนาะก็สำหรับโปรแกรม partner มันคืออะไร ผมขออธิบายเรื่องคำว่าโปรแกรม partner ก่อนเองเนาะโปรแกรม partner เนี่ยหรือสิ่งที่ทุกคนเรียกกันว่าการเป็น partner ของ YouTube เนี่ยการเป็น partner ของ YouTube มีสิทธิ์อะไรได้มั่ง การเป็น partner ของ YouTube สามารถสร้างรายได้จากบน YouTube และได้รายได้จาก YouTube หลากหลายวิธีนั่นเองเนาะ
3. การชำระค่าสิทธิ์และภาษีณที่จ่าย Google จะหักภาษีณที่จ่ายตามกฎหมาย ข้อนี้แนะนำหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่เปิดสร้างรายได้แล้ว
โอเคเนาะหลังจากไอ้สามข้อนี้เนี่ยสามข้อเนี้ย YouTube ได้ทำการบอกมาว่าโปรดทราบหากคุณใช้ YouTube หลังวันที่ 1 มิถุนายน 2021 หรือพุทธศักราช 2564 เนี่ยหมายเหตุถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกา นะแสดงว่าคุณนั้นยอมรับข้อกำหนดใหม่แล้ว และหากบุตรหลานของคุณใช้ YouTube Kids หลังวันที่ผมพูดเมื่อกี้นี้แสดงบุตรหลานของคุณนั้นยอมรับข้อกำหนดแล้ว วงเล็บอีกทีที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และก็ข้อกำหนดใหม่นี้มีผลใช้วันที่ 1 มิถุนายน 2021 โอเคเนาะสำหรับข้อกำหนดใหม่อันนี้นั่นเองอ่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนที่กำลัง ป่วยอย่างผม กดแชร์กันหนึ่งโลและกด subscribe แล้วกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆหากคุณคิดว่ากดไลค์ไม่สะใจพอผมขอเสนอให้คุณมาคอมเมนต์นั่นเองการคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นเองสวัสดีบ๊ายบายครับผมถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาได้นะครับจะพยายามตอบอย่างรวดเร็วมากที่สุด